ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมปุ้ย MotorXgen ครับ แล้ววันนี้ถึงคิวของ All New Yamaha PG-1 คันนี้ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนเปิดตัวใหม่ๆนะครับผมตอนนั้นก็มีการรีวิวไปแล้ว แต่ว่าเป็นรีวิวสั้นๆ ว่าตัวรถมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้าง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ครั้งนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดกันครับ กับ All New Yamaha PG-1 โฉมล่าสุดตัวนี้นั่นเองครับ ก็แน่นอนว่า PG-1 ครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัว Generation ที่ 2 แล้วนะครับผมก่อนหน้านี้จะมีตัว Gen 1 ไปแล้ว ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็ขายอยู่ประมาณยังไม่ถึง 2 ปี แล้วก็มีตัว Gen 2 ออกมานะครับ จุดแรกเลยที่น่าสนใจแล้วก็เปิดตัวมาได้ว้าวเลยก็คือเรื่องของราคาครับ ตัว Yamaha PG-1 Gen 2 เนี่ยเขาเปิดราคามาอยู่ที่ 57,500 บาท ก็ราคาถูกลง เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันราคา 64,900 ถูกลงถึง 7,400 แล้วก็ยังมีออปชันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจของตัว PG-1 ในการเปิดตัวของ Gen 2 เลยครับ PG-1 เนี่ยถือว่าเป็นรถไซส์เล็ก ก่อนหน้านี้เนี่ยรถไซส์เล็กหลาย ๆ คนเนี่ยเริ่มมีการเอาไปท่องเที่ยวกันบ้างทำให้รถแนวนี้ในตลาดเกิดขึ้นมานั่นเอง ก็ถ้าเทียบในตลาดจริงๆ คู่แข่งเลยก็จะมีในส่วนของตัว Honda เขาก็จะมี CT 125 ครับ ถ้ามองไปถึงฝั่ง Suzuki Suzuki ก็จะมีตัว J-Cross ด้วยที่เป็นรถเล็ก แต่ว่าสามารถเอาไปท่องเที่ยวแล้วก็เดินทางแบบลุยได้ด้วยนะครับ จนมาถึง Yamaha ก็จะมี PG-1 นั่นเอง แล้วก็มี Gen ที่ 2 มาเรียบร้อยนะครับผม ตัวรถก็ถือว่าน่าสนใจแน่นอนว่านอกจากเราใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วครับ วันจันทร์ถึงศุกร์คุณขับไปทำงานได้ วันเสาร์อาทิตย์คุณเดินทางท่องเที่ยว และนอกจากเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยคุณยังสามารถเข้าไปในจุดที่รถทั่วไปเนี่ยอาจจะไปไม่ถึง แต่ถ้าเป็นรถแนวนี้เนี่ยมันสามารถเข้าไปได้นั่นเองครับด้วย character ของตัวรถทั้งเรื่องของยาง แล้วก็ตัวโช้คอัพตัวระยะยุบอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ตัวรถน่าสนใจมากขึ้นครับสำหรับ PG-1 ตัว Gen 2 นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ด้านข้างผมตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองครับ แล้วก็จะมีสีฟ้า สีแดงรวมถึงสีเทาเข้มด้วยที่มีให้เลือกนะครับ ต้องบอกกันว่าตัวที่ผมเอามารีวิวตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีชุดแต่งพิเศษแล้ว จุดที่เห็นเลยจะมีในส่วนของตัว rack หน้านี่จะมีติดตั้ง rack หน้ามาให้ครับ แล้วก็ตัวการ์ดแฮนด์มีติดตั้งมาให้รวมถึงตัวชิ้นการ์ดตรงนี้ด้วยนะครับที่มีติดตั้งเพิ่ม แล้วก็ด้านท้ายครับจะเห็นว่าจะมี rack ท้ายขนาดใหญ่ ตัวนี้เขาจะเอาเบาะหลังออกนะครับเพื่อจะติด rack ตัวนี้ นอกจากนี้ยังมีให้เลือกอีก 2 ชุดที่เป็นตัว City Youth แล้วก็ตัว Nutty Tracker นั่นเอง ซึ่งเขาจะมีราคาพิเศษด้วยสำหรับใครที่ซื้อช่วงแรกนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งที่รองรับมากับตัว Yamaha PG-1 เลยครับ ทีนี้เรามาไล่เรียงเรื่องของตัวรถกันหน่อยครับผมก็อันดับแรกเลยผมอยากให้ดูเรื่องของมิติตัวรถก่อนนะครับผมตัวนี้พอเป็น PG-1 แล้วเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเทียบกับ Yamaha Finn ครับผมคร่อมให้ดูแบบนี้ครับ จะเห็นว่าตัวโช้คอัพตัวระยะยุบต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความสูงกว่า Yamaha Finn แม้ว่ามันจะมีความสูงกว่านะครับแต่ว่ามิติตัวรถมันไม่ได้สูงเกินไปเนี่ยผมสูง 174 ผมค่อมไปแบบนี้ครับจะเห็นว่าลักษณะขาผมเนี่ยจะมีการงอได้นิดหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้ควบคุมตัวรถได้ไม่ยากแต่ว่าข้อสังเกตเลยคือเรื่องของตัวลักษณะแฮนด์บาร์ถ้าคุณเทียบกับฟินเนี่ยแน่นอนว่าตัวแฮนด์เนี่ยมีความกว้างกว่าอยู่แล้วนะครับจุดที่ต้องระวังในการขับขี่ในเมืองก็จะมีเรื่องของแฮนด์เท่านั้นเลยจะต้องระวังเวลาเราขับไปในรถติดๆนั่นเองครับส่วนกระจกเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นมิติตัวรถเวลาเลาะไปเนี่ยถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยเราจะเท่ากับตัวกระจกของเขาแต่ถ้าเป็นรถ SUV ตัวกระจกเราจะไปเท่ากับกระจกเขานั่นเองรถ SUV รถกระบะอะไรเงี้ยครับถามว่าขับขี่ในเมืองเนี่ยมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้มิติตัวรถมันไม่ได้ใหญ่เกินไปขนาดนั้นแฮนด์คุณผ่านได้ที่เหลือคุณจบเลยนะครับขับเลาะไปได้เหมือนกันครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์หลากหลายก็คือใช้งานในเมืองก็ได้แล้วก็เดินทางไกลก็ได้สำหรับเรื่องของมิติตัวรถนะครับส่วนเรื่องอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ครับก็ PG1 เนี่ยจุดแรกเลยคือเรื่องของไฟก่อนครับจะให้ดูระบบไฟดีไซน์ของตัวไฟเนี่ยไฟหน้ามันจะเป็นลักษณะไฟที่เป็นทรงกลมครับแต่ว่าตัวหลอดเนี่ยมันจะเป็นหลอดฮาโลเจนสีส้มแบบนี้ซึ่งตัวไฟเนี่ยต้องบอกว่าข้อสังเกตมันก็จะมีคอมเมนต์ไป2แบบแบบแรกเลยคือชอบก็คือชอบเลยไฟทรงกลมแบบนี้แล้วก็ตัวหลอดฮาโลเจนหลอดไส้แบบนี้หาเปลี่ยนง่ายอีกแบบหนึ่งคือบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหยุคนี้แล้วมันต้องเป็น LED แล้วนะมันต้องเป็น LED ที่เป็นไฟสีขาวสว่างๆอะไรเงี้ยครับบางคนก็รู้สึกว่า LED มันอาจจะหาเปลี่ยนยากกว่าที่เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเลยแต่ผมต้องบอกกันเลยว่าเรื่องไฟเนี่ยครับถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปใช้งานในเมืองที่ถนนกลางคืนมีแสงไฟปกติไฟหน้าตรงนี้ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นครับไฟสีส้มเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้ากรณีฝนตกคุณเดินทางขับขี่ท่องเที่ยวแล้วฝนตกเนี่ยไฟสีส้มจะเห็นชัดกว่าไฟ LED ด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นแสงแบบว่ามืดๆเลยนะครับไฟ LED ที่เป็นสีขาวแน่นอนว่าก็จะมีจุดเด่นมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วถ้าเอาจากประสบการณ์ในการขี่เดินทางท่องเที่ยวของผมนะครับไฟหน้าเนี่ยต่อให้เป็น LED หรือจะเป็นฮาโลเจนสีส้มแบบนี้ถ้าคุณไปในต่างจังหวัดที่ถนนมืดจริงๆอ่ะยังไงก็เอาไม่อยู่ครับสุดท้ายคุณก็ต้องไปติดไฟสปอตไลท์อยู่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องของไฟหน้าเนี่ยผมมองว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบอย่างผมเฉยๆเลยถ้าเดินทางไกลท่องเที่ยวติดสปอตไลท์แน่นอนอันนี้เป็นออปชันที่จะต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะอยู่นี่ครับด้านข้างตรงนี้2ฝั่งซ้ายกับขวานะครับนี่ก็จะแยกออกมาอย่างชัดเจนไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดไส้เช่นกันนะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายทรงกลมแบบนี้เลยนะซึ่งแน่นอนว่าด้านในก็จะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับตัวนี้ไฟเนี่ยมันจะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดทั้งด้านหน้าด้านท้ายเลยสำหรับตัว PG1 นั่นเองครับจุดต่อมาที่มีการปรับเปลี่ยนมาแล้วรู้สึกว่าครั้งนี้ถือว่าดีเลยคือตัวของหน้าจอเรือนไมล์ครับ ครั้งนี้มาเป็นหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็นทรงกลม มันจะคล้ายๆกับตัว XSR 155 นะครับ ตัวนี้ถือว่าดี ดีเพราะอะไรว่าของเก่าเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นแบบอนาล็อกล้วนๆเลย ครั้งนี้ปรับมาเป็นดิจิตอลแล้วยังสามารถดูได้ไม่ว่าจะเป็นทริป1ทริป2ค่าเฉลี่ย รวมถึงจะมีเรื่องของตัวนาฬิกาด้วย แล้วก็มีวัดรอบเครื่องยนต์ คุณสามารถดูได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าดีเลยการที่ให้มาเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้ครับ แต่มันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าขับขี่ช่วงกลางวันแสงจ้าๆเลยเนี่ย แล้ว บางมุมที่เป็นมุมสะท้อนของแสงลงมาเต็มๆแบบนี้ มันอาจจะมองไม่ได้แบบชัดเจนมาก แต่ถามว่าเห็นไหมเห็นเรื่องของความเร็ว เรื่องของรอบเครื่องยนต์ เรื่องของเกียร์เนี่ยมันมองเห็นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเจอกรณีที่แสงลงพอดี อาจจะมองแบบยากนิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นข้อสังเกตในการใช้งานตอนกลางวัน แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนคือจบเลย ตัวนี้สว่างชัดเจนนะครับ แล้วก็พื้น background มันจะเป็นเหมือนสีน้ำเงินเข้มๆด้วยนะครับ โอเค นอกจากนี้ก็ยังสามารถตั้งเรื่องของความสว่าง สามารถตั้งได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างยังมีในส่วนของตัวสถานะไฟต่างๆ ที่บอกแจ้งเตือน เรื่องของระบบ ABS ก็จะมีไฟอยู่ด้านล่างนั่นเองครับ ก็ครั้งนี้ถือว่าดีสำหรับตัวหน้าจอที่ปรับมาให้ครั้งนี้ครับ และอีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็น character ของ PG1 เลยคือเรื่องของล้อและยางนั่นเองครับ แน่นอนว่าตัวล้อและยางเนี่ย sizing ยังเป็น sizing เดิม คือยังเป็นล้อ 16 ครับ แล้วก็ซีรีส์ยางเนี่ยมันจะเป็น 90/100 ขอบ 16 ครับแต่ว่าจุดที่มันเปลี่ยนไปคือเรื่องของตัวดอกยางครับ ตัวนี้ในยางเป็น IRC แล้วก็เป็นยางลักษณะที่เป็นตัวบล็อกนั่นเองครับ ตัวบล็อกตัวนี้มีการปรับจาก gen ที่แล้วคือหน้ายางเนี่ยมันจะกว้างขึ้น ตัวบล็อกเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ข้อดีคือผิวสัมผัสที่ลงถนนเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นครับ แล้วก็ทางฝ่ายเทคนิคเองก็บอกว่ามันจะช่วยเรื่องของเสียงที่มันจะเงียบลงด้วยสำหรับเรื่องของยางนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นคือครั้งนี้ครับมาแล้วกับระบบ ABS ตรงนี้ครับ ด้านหน้าจะมีในส่วนตัวระบบ ABS ติดตั้งมาให้ครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีข้อดีอย่างคือตัวนี้มันจะมีชิ้นครอบในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ ABS ติดตั้งมาให้ด้วย ก็ถือว่าดีครับ ตัวนี้มันก็จะกันเรื่องพวกเศษดินเศษโคลนหรือว่าเศษฝุ่นที่จะเข้าไปติดในส่วนของพวกระบบ ABS ตรงนี้มีชิ้นครอบมาให้เลยตั้งแต่โรงงานนะครับ ตัวดิสเบรกด้านหน้าก็มีการปรับใหม่ครับ มีการปรับไซส์ที่ใหญ่ขึ้นจาก 220 มิลเป็น 245 มิลนั่นเอง เพราะว่าตัวนี้จะสังเกตได้ว่าด้านในมันจะมีโรเตอร์ ABS มันทำให้จานเนี่ยต้องขยายขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังเองระบบเบรกก็ยังคงเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนั่นเองครับ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับมุมมองเลย บางคนมองว่าจริงๆอยากได้เป็นดิสเบรกมากกว่า ดิสเบรกข้อดีคือการระบายความร้อนนะครับ แล้วก็เรื่องของเวลาเราไปลุยเนี่ย ลุยน้ำลุยโคลน ถ้าเป็นดิสเบรกมันจะออกง่ายกว่า มันจะไม่เก็บฝุ่นเก็บดินไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นดรัมเบรกแน่นอนว่าไปจมน้ำนานๆไปเจอดินเจอโคลนเลยเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสะสมอยู่ด้านใน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวระบบเบรกด้านหลังที่หลายคนอยากให้เป็นดิสเบรกแต่ผมก็มองว่าจริงๆอ่ะให้มาดิสเบรกก็ได้ แต่ราคาตัวรถมันอาจจะสูงขึ้น อันนี้จะเป็นเรื่องของต้นทุนการผลิตด้วยนะครับ ส่วนข้อสังเกตเรื่องไซส์ของยางในครับ ยางเนี่ยตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นขอบ 16 ล้อ 16 เนี่ยยางในในบ้านเรามันค่อนข้างหายาก กรณีที่คุณไปขับแล้วแบบว่าเจอตะปูหรือว่ายางรั่วอะไรเงี้ย ถ้าคุณไปถามหายางในตามร้านทั่วไปเนี่ยแทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ตัวนี้ของ PG1 คือ 1 เลย ถ้าคุณเป็นคนเดินทางเยอะ คุณซื้อไว้เลยครับสำหรับยางในสั่งได้ใน Shopee จะมียางในขอบ 16 มาให้ หรือถ้ากรณีที่คุณไม่ได้เตรียมมาจริง ๆ แล้วบังเอิญไปเจอสถานการณ์ที่แบบว่ายางรั่วยางแตกขึ้นมา ยางในที่เป็นขอบ 17 ครับผม สามารถใส่เข้าไปได้เหมือนกัน คือมันแก้ไขสถานการณ์หน้างานใส่ได้นะ ใส่เข้าไปเติมลมให้ยางเป่งๆ แบบนี้ก็ยังขี่ต่อได้ ที่มันใส่ยางในขอบ 17 ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าจะเห็นนะครับซีรีส์ของตัวยางเนี่ยมันมีความหนาเนี่ยลักษณะของยางเนี่ยมันหนา เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็นตัวยางในที่เป็นขอบ 17 เนี่ยเอามาใส่ก็ยังใส่ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีแก้ไขสถานการณ์ของตัวล้อ 16 ของ PG1 ก็มี 2 วิธี 1 เลยคือคุณเตรียมยางในไว้ที่เป็นยางในขอบ 16 ถ้าไม่ได้เตรียมจริงหน้างานรั่วคุณบอกร้านเลยว่าใส่ 17 ไปเลยนะครับ แล้วก็เติมลมแล้วก็ขี่ต่อได้ค่อยว่ากันนะอันนี้เป็นเรื่องของตัวยางนั่นเองครับ ส่วนตัวระบบโช้คอัพทั้งด้านหน้าและด้านหลังแน่นอนว่าก็ยังเป็น sizing เดิม เป็นมิติโช้คที่มีระยะยุบเท่าเดิมนะครับ ก็จะเป็น character ของตัวรถที่ดีไซน์ออกมาเพื่อลุยได้ ตัวนี้ก็จะมีระยะยุบที่มากกว่ารถที่เป็นรถครอบครัวทั่วไปอย่าง Yamaha Finn นั่นเองครับ ถัดมาครับเรื่องของการดีไซน์ชิ้นเปลือกต่างๆ ตัวนี้เนี่ยถ้ามองผ่านๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าดีไซน์ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ ชิ้นเปลือกก็ยังเป็นจุดยึดเดิมอะไรเดิม แต่ว่าถ้ามาดูตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ชิ้นตัวนี้มันจะกว้างขึ้น แล้วก็จะมีมิติที่มันสูงขึ้นเล็กน้อยนั่นเองครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีการใส่ในส่วนของตัวกล่อง ABS อยู่ด้านในด้วยทำให้มีการปรับชิ้นตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ยในส่วนของเปลือกตรงนี้ ส่วนชิ้นตรงนี้ ยังเป็นชิ้นการดีไซน์แบบเดิม แต่ว่าจะมีแถบสติกเกอร์ที่ตกแต่งมาให้เพิ่มเติมในตัว Gen 2 ตัวนี้ของ PG1 นะครับสติกเกอร์ตัวนี้มันก็จะ inspire มาจากพวกรถซิ่ง 9080 รถยุคเก่าที่เราจะเคยเห็นว่าฝากระโปรงหรือว่าด้านข้างที่เขามีการตกแต่งสติกเกอร์เนี่ย PG1 เอา inspire ตรงนั้นอะมาตกแต่งอยู่ในชิ้นด้านข้างตรงนี้ด้วยนั่นเองครับ ส่วนเรื่องของท่อไอเสียครับดีไซน์ของ PG1 เนี่ยแน่นอนว่า ท่อไอเสียมันจะอยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายคนก็จะพูดไปถึง ข้อสังเกตเวลาเอาไว้ลุย กรณีเราลุยน้ำเนี่ยมันอาจจะลุยน้ำได้ไม่สูง ถ้าเทียบกับตัว CT 125 แน่นอนว่า CT ของเขาจะยกขึ้นมาแบบนี้เลยอยู่ด้านบนอะไรเงี้ยครับ แต่ต้องถามว่าการลุยของ PG1 เวลาคุณเอาไปลุยเนี่ยคุณลุยหนักแค่ไหน คือต้องดูว่ามันจำเป็นไหมว่าที่เราอยากจะได้ท่อที่มันสูงขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ถ้าลุยแบบเนี้ย ไม่เกินท่อตรงเนี้ยมันก็ถือว่าลงไปน้ำลึกระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่บางครั้งที่เรามีความจำเป็นต้องลุยบ้างเนี่ย ถ้าคุณลุยแล้วมันไม่ได้แช่น้ำนานๆเนี่ยน้ำที่มันท่วมท่อไปเนี่ยมันก็ยังไปได้นะ แบบขับปื๊ดลากไปแล้วจบแล้วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยยังสามารถไปได้ บางครั้งมีสถานการณ์จำเป็นเราต้องไปเนี่ยมันก็ไปได้น้ำมันยังไม่ทันเข้านะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยสายลุยลุยเยอะและลงน้ำบ่อยเนี่ยแน่นอนว่าคุณก็ต้องไปดูเรื่องของแต่งแล้ว ตัวนี้มันก็จะมีท่อแต่งที่เป็นแบบว่าของ PG1 เพื่อจะยกตัวท่อขึ้นมาให้สูงขึ้น ก็มีอย่างของพี่เอกเคสปีดที่เขาทำแต่งโชว์ก็จะเห็นเลยว่าเขาจะทำท่อที่มันจะให้ยกขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็อยู่ด้านบนตรงนี้นั่นเองนะฮะ ก็อันนี้ว่ากันเรื่องของตัวท่อไอเสียนะครับ ในส่วนของตัวชุดเกียร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการออกแบบชุดเกียร์เนี่ยก็ยังเป็นการออกแบบ pattern เดิมไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร ซึ่งถ้าใครที่เคยใช้ PG1 Gen 1 จะรู้ว่าตรงนี้จะมีข้อสังเกตนะครับ กรณีที่ถ้าเราเข้าไปลุย อย่างเช่น เจอหลุมเจอเนินที่เป็นหิน ลอยอยู่อะไรเงี้ย แล้วถ้ามันมากระแทกตรงนี้ครับเนี่ยกระแทกตรงเนี้ย จะเห็นได้ว่าชิ้นตรงเนี้ยมันอาจจะมีความบอบบางนิดนึง มันมีโอกาสที่มันจะงอหรือว่าจะหักได้ง่าย กรณีที่เราไปลุยหนักๆนะ ต้องบอกว่าเป็นกรณีลุยแบบคุณขี่เข้าไปในน้ำตก แล้วเจอหินอะไรที่มันแบบสูงๆอยู่เงี้ย จังหวะบั๊มลงไปเนี่ย ถ้าตรงเนี้ยกระแทกอะ หลายครั้งมันจะงอหรือว่ามันจะหลุดหักได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครเน้นสายลุยเนี่ย เปลี่ยนเลยเขามีของแต่งรองรับ ในกลุ่ม PG1 เองก็จะเปลี่ยนกันเยอะนะครับ มันก็จะทำให้ตรงเนี้ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เวลาบางครั้งไปกระแทกอะไรเงี้ย มันก็จะไม่หักไม่งอง่าย แต่ตรงนี้ก็ต้องระวัง ถ้าคุณไปลุยหนักๆเนี่ยต้องระวังในส่วนของชิ้นตรงนี้เลย จะสังเกตได้ว่าตัว คอท่อหรือว่าตรงบริเวณเครื่องเนี่ยยังไงมันก็ยังสูงอยู่ สูงกว่าชุดเกียร์ด้วยซ้ำเห็นไหมฮะ ตัวเกียร์เนี่ยมันจะโดนก่อน เวลาคุณไปคร่อมพวกหินอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตที่ ถ้า gen หน้าปรับอ่ะผมอยากให้ปรับตรงนี้ด้วย ให้มันแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองครับ มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับ แน่นอนว่าตัวนี้ยังเป็นบล็อกเครื่องยนต์เดิมนะครับ 114.7 ซีซีหรือว่าเป็นเครื่องยนต์จาก Yamaha Finn นั่นเองที่อยู่ในคลาส 115 นะครับผม ก็ character ของตัวเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าใครเคยขี่ Yamaha Finn ก็จะรู้ว่าลักษณะการออกตัวเปิดคันเร่งไปเนี่ยช่วงต้นมันจะนุ่มๆ กลางมาเรื่อยๆ แต่จุดเด่นมันจะเป็นเรื่องของความเร็วปลาย ความเร็วปลายเนี่ยมันจะแช่ได้ ถ้าเป็น character ของตัว Yamaha Finn นะครับ แต่อยู่ใน PG1 เนี่ยถามว่า character ต่างกับ Finn เยอะไหม ต่างกันไม่เยอะมาก ด้วยความที่ตัวโซ่กับสเตอร์ครับ ตัวนี้เนี่ยสเตอร์หน้ามันจะเป็น 13 ฟัน สเตอร์หลัง 40 โซ่เป็น 420 เหมือนฟิน ความแตกต่างคือตัวฟินเนี่ยสเตอร์หน้า 14 ตัว PG1 สเตอร์หน้า 13 มันทดมาเพื่อให้อัตราต้นเนี่ยมันไม่อืดเกินไป เพราะว่าตัว PG1 เนี่ยมันจะมี sizing หรือว่าน้ำหนักที่เยอะกว่า Yamaha Finn การที่เขาทดสเตอร์หน้าเป็น 13 เนี่ยมันจะทำให้อัตราเร่งช่วงต้นเนี่ยมันจะทำได้ดีนั่นเองครับ แล้วก็รองรับเรื่อง Activity เวลาเดินทางท่องเที่ยวด้วย บางครั้งอาจจะต้องการแรงต้นที่บิดเพื่อตะกุยอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยใส่สเตอร์หน้า 13 มาให้ ตัวนี้ถ้าถามเรื่องความแรงครับผมก็อัตราเร่ง top speed ที่ผมได้ test นะ ขี่ลากเกียร์ 4 ยาวๆ แล้วก็หมอบลงนิดนึงไม่ได้เยอะมาก ผมไหลได้ถึงประมาณ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็น character ของอัตราเร่งแล้วก็เครื่องยนต์ที่อยู่ใน Yamaha PG-1 คันนี้ครับมาว่ากันด้วยเรื่องของตัวเบาะนั่งกันบ้างครับตัวเบาะนั่งของ PG-1 เนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็นเบาะ2ตอน แต่ว่าตัวนี้มันมีชุดแต่งด้วยนะก็ถอดเบาะหลังออกไปครับแยกกันชัดเจนนะครับ character ของเบาะนั่งเนี่ยถ้าถามผมนะ feeling แรกที่มานั่งขับ จะรู้สึกว่าเฮ้ยเบาะมันจะตึงๆ แบบว่าไม่ได้นุ่มมาก ด้วยความที่แน่นอนว่าหนึ่งเลยคือรถมันยังใหม่อยู่นะแล้วก็ตัวโฟมตัวอะไรมันยังใหม่อยู่ แต่จะบอกว่าเบาะที่มันไม่นุ่มเกินไปเนี่ยมันจะเป็นข้อดีเวลาคุณขี่ยาวๆ จากประสบการณ์ผมขี่ Yamaha Finn ครั้งแรกเลยที่ออกทริปเนี่ยขี่ไปไกลๆเบาะฟินเนี่ยถ้าใครเห็นจะรู้สึกว่าเอ้ยมันหนาๆนุ่มๆนุ่มๆก็จะรู้สึกว่ามันน่าจะขี่ได้สบาย แต่จริงๆเบาะที่มันหนาและนุ่มเนี่ยขี่ยาวๆเมื่อยง่ายกว่าเบาะบางๆแบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเบาะของ PG-1 เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะไม่ได้หนาเกินไปนะแล้วก็จะไม่ได้นุ่มเกินไป แต่ถามว่าถ้าขี่ไกลเมื่อยไหม ถ้าคุณขี่เกินสัก100 โลไปแล้วเนี่ยอาการเมื่อยตรงก้นเนี่ยมันก็จะมีให้คุณได้สัมผัสได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะ น้ำหนักแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ ความเมื่อยมันต่างกันด้วย วิธีแก้อย่างของผม Yamaha Finn เนี่ยผมจะปาดให้มันบาง เน้นบางไว้ก่อน ไม่ให้มันนุ่มเกินไป ไม่ให้มันยุบเกินไปอะไรเงี้ยครับ อย่างตัว PG1 เนี้ยถ้าผมซื้อมาใช้จริงๆเนี่ยวิ่งยาวๆ ผมอาจจะไปปาดให้มันบางลงนิดนึง ให้มันรับกับก้นหน่อย แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันยังเมื่อยอยู่ บางคนเขาก็จะไปใส่พวกเบาะเจล เบาะเจลที่เป็นแบบใส่แผ่นเจลเข้าไปข้างในอะไรเงี้ย ก็ต้องลองดูนะผมยังไม่เคยลองนะว่า ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหมในการขับขี่เดินทางไกลๆนะครับผม แต่ถ้าเทคนิคส่วนตัวของผมครับ วิธีการขี่เดินทางไกลๆแล้วให้เมื่อยน้อย คือขี่บ่อยๆครับ คุณไปบ่อยๆ ขี่เดินทางไกลบ่อยๆเนี่ย มันเหมือนกล้ามเนื้อบริเวณก้นเรามันจะค่อยๆ ปรับ ผมอาจจะเมื่อยน้อยลง หลังๆเนี่ยขี่ Yamaha Finn ไกลๆ ก็รู้สึกว่าเมื่อยน้อยกว่าสมัยยุคที่ขี่แรกๆนั่นเองครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ คุณต้องไปลองดูเรื่องของตัวเบาะเนี่ยจะขี่ไกลยังไงให้เมื่อยน้อยลง แต่ว่าแน่นอนว่ารถลักษณะนี้ผมแนะนำเลยขี่ไกลๆเดินทางสัก100 โลพักทีหนึ่งเป็นเรื่องที่โอเคที่สุดแล้วนะครับทั้งพักรถพักคนด้วยลดอาการเมื่อยล้าครับส่วนเรื่องตัวสวิตช์ควบคุมต่างๆครับตัวนี้ก็แน่นอนว่าเป็นฝั่งซ้ายนี่เป็นมาตรฐานเรื่องไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแล้วก็แตรนั่นเองครับฝั่งขวาก็จะมีเรื่องของตัวสวิตช์ off run มาให้ด้วย แล้วก็ไฟ hazard มีติดตั้งมาให้นะครับผมสวิตช์ off run ตัวนี้ก็สำคัญนะกรณีที่เราขี่เดินทางท่องเที่ยวแล้วไปทางทุรกันดารเนี่ยสมมุติรถล้มปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ารถบางทีมันอาจจะยังไม่ดับคุณกดสวิตช์ off run ตรงนี้ดับรถได้เลย ก็ช่วยเรื่องของความปลอดภัยได้นะมีมาให้ตรงนี้นะครับผม อย่างอื่นก็เป็น standard ครับ ตัวสตาร์ทมือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง standard ของรถยุคใหม่แล้ว แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ PG1 เนี่ยมันจะไม่มีสตาร์ทเท้ามาให้ ถ้าเป็น Yamaha Finn มันยังมีอยู่ กรณีที่คุณอาจจะแบบไม่ได้เช็คบ่อยๆ เรื่องของแบตเตอรี่ใช้งานยาวๆ บางทีก็ลืมอะไรเงี้ยจอดนาน มาสตาร์ทอีกทีหนึ่งสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีสตาร์ทเท้าให้ อาจจะต้องใช้เทคนิคเรื่องของการแบบเข็นแล้วก็เข้าเกียร์ jump start อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วผมว่าถ้าให้มาก็ยังถือว่าโอเคนะสตาร์ทเท้าเนี่ยถ้ามีก็ดีสำหรับรถแนวนี้นะครับในส่วนของ feeling เรื่องของช่วงล่างในการขับขี่นะครับก็แน่นอนว่า character ตัวรถเนี่ยมากับตัวระยะยุบของโช้คที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นลักษณะถ้าคุณขี่คนเดียวแบบนี้ครับมันก็จะมีระยะยุบเวลาคุณลงหลุมลงอะไรเงี้ยมันก็จะสัมผัสได้ลักษณะการเด้งการยุบของตัวรถเนี่ยก็จะมีให้คุณรู้สึกด้วยตาม character เลยรวมถึงตัวยางด้วยลักษณะยางมีดอกเป็นบล็อกแบบนี้ครับแล้วก็ซีรีส์ของยางที่ค่อนข้างหนาแน่นอนว่า character แบบนี้คุณขับขี่เดินทางท่องเที่ยวมันช่วยได้ ลงหลุมเจอหินกรวด ลักษณะยางที่ช่วยตะกุยเปิดคันเร่งไปเนี่ยขับสนุกมันก็จะมีระยะยุบที่คุณเล่นได้บางทียืนขี่ก็ยังได้ทางฝุ่นทางอะไรแบบนี้ครับแต่ข้อดีที่ดีกับการเดินทางเนี่ยมันก็ดันมามีข้อดีกับการใช้งานในเมืองเหมือนกันถ้าคุณขับขี่รถในกรุงเทพคุณก็จะรู้ว่าถนนหลายๆจุดเนี่ยมันไม่ได้เรียบหรอกครับอย่างเช่นผมขี่เส้นจตุจักรที่จะเข้าวิภาวดีไปตรงจะถึง5แยกลาดพร้าวอ่ะคุณจะเห็นว่าเลนขวาสุดอ่ะมันจะมีหลุมอยู่หลุมท่อต่างๆถ้าเป็น motorcycle ทั่วไปแน่นอนว่าเราก็จะไม่ค่อยลงไปเลนนั้นนะครับก็จะขี่หลบขี่เลี่ยงกันไปแต่อย่าง PG1 เนี่ยผมขี่ลงไปเลยก็ลองดูอยากรู้ช่วงล่างเป็นยังไงนะครับลงหลุมในกรุงเทพสามารถลงไปได้เลยมันก็จะลูดพรึบพรึบพรึบตัวรถมันก็จะคอย soft ให้แรงสะท้านก็จะน้อยกว่ามันอาจจะไม่ต้องไปแบบใช้งานแบบนั้นก็ได้แต่มันทำให้เห็นว่ากรณีบางทีที่คุณไปในที่ที่คุณไม่คุ้นเคยแล้วไม่รู้ว่าถนนตรงข้างหน้าเป็นยังไงเนี่ยเจอหลุมบางทีเบรกไม่ทันไหลใส่เข้าไปได้เลยครับหลุมไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยทิ้งน้ำหนักลงไปพรึบตัวรถมันช่วย soft ให้ไม่สะท้านมันก็จะกลายเป็นข้อดีที่ขี่ในเมืองขี่ในกรุงเทพกับถนนที่บ้านเรามันอาจจะไม่เรียบมากนะครับตัวนี้ถือว่ากลายมาเป็นข้อดีสำหรับการใช้งานในเมืองส่วนเรื่องการขับขี่รถติดๆก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วไม่มีปัญหามากถ้าคุณ manage เรื่องของระยะแฮนด์ได้ผ่านได้ที่เหลือตัวรถมิติด้านข้างอะไรมันไม่ได้กว้างก็ไปได้สบายครับโอเคและทั้งหมดนี้คือ All New Yamaha PG-1 เวอร์ชัน2025 กับตัว Gen 2 ตัวนี้ครับถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับคนที่ขับรถเล็กๆเนี่ยเริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นก่อนหน้านี้ผมใช้ Yamaha Finn ก็จะเห็นว่าผมขี่ไปทั่วเลยขี่ไปเที่ยวแล้วก็หลายครั้งไปในทางทุรกันดารก็ไป Yamaha Finn ก็ไปได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณปรับมาเป็น PG1 แบบนี้ครับมันจะยิ่งตอบโจทย์คุณมากขึ้นไปอีกนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์คุณขี่เดินทางในเมืองขี่ไปทำงานตัวนี้มันก็ใช้งานได้สบายๆนะครับผมแต่เมื่อไหร่ที่มีวันหยุดยาวคุณอาจจะไปท่องเที่ยวเนี่ยคุณเอา PG1 ไปแบบนี้มันจะได้เปรียบตรงที่กรณีถ้าคุณไปนอนเต็นท์คุณอาจจะต้องเข้าไปในทางลึกๆไปกางเต็นท์นอนในน้ำตกอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างชุดแต่งแบบนี้มัดของได้ ขี่ลุยได้ช่วงล่างที่มีระยะยุบค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้ครับคุณจะไปได้ไกลกว่าคนอื่นลึกกว่าคนอื่นแบบที่ไม่เหนื่อยล้าด้วยอย่าง Yamaha Finn ผมมันก็ไปได้เหมือนกันก็ทุลักทุเลเข้าไปแบบนั้นอะไปได้ไปถึงเหมือนกันแต่ถ้าเป็น PG1 เนี่ยมันไปได้สบายกว่าระยะยุบของโช้ค character ตัวดอกยางต่างๆมันก็ทำให้ activity ของ คนที่เป็นเจ้าของ PG-1 เนี่ยหลากหลายมากขึ้นครับ ก็ถือว่าน่าสนใจในยุคปัจจุบันที่คนเริ่มท่องเที่ยวกันมากขึ้น มีการกางเต็นท์เต็นท์แคมป์อะไรอย่างเงี้ยครับ motorcycle แบบนี้ถือว่าตอบโจทย์ activity แบบนั้นได้เลยครับ และสุดท้ายครับ เรื่องของอัตราสิ้นเปลือง ผมว่าเพื่อนๆ น่าจะอยากรู้ว่า PG-1 เนี่ยพอมาใช้งานอย่างเงี้ยโดยเฉพาะถ้าวิ่งในเมืองอย่างเดียวเลยเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นยังไง เดี๋ยวท้ายคลิปไปดูพร้อมๆกันครับว่าผมจะได้อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่กับ Yamaha PG-1 คันนี้ครับ สุดท้ายก็ฝากช่องทางติดตามไปด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok MotorXgen ครับ ในช่องผมเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์แบบนี้ครับ รวมถึงจะมีมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวด้วย ใครสนใจก็กดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้ครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม มาครับเรามาสรุปอัตราสิ้นเปลืองของ Yamaha PG-1 คันนี้นะครับ ผมวิ่งไป 101.8 กิโลเมตรครับ อันนี้เป็นการใช้งานในเมืองล้วนๆนะ 101.8 กิโลเมตรครับ แล้วก็เติมน้ำมันกลับเข้าไป 2.27 ครับผม อัตราสิ้นเปลืองผมทำได้ 44.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองการใช้งานในเมืองล้วนๆขับขี่คนเดียว แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งของตัว Wanderlust Camper นั่นเองครับ 44.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใช้งานในเมืองสำหรับ All New Yamaha PG-1 อัตราสิ้นเปลืองตรงนี้ครับ